ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ EasyAstro ในตอนนี้เป็น EP ที่ 26 เราจะคุยกันในเรื่องภาษาดาว เวลาที่เราเรียนโหราศาสตร์นั้นก่อนที่เราจะออกคำพยากรณ์นั้น เราจะต้องแปลความหมายของดาว หรือว่าแปลความหมายของบริบทเป็นคำพยากรณ์ที่เราเรียกว่าภาษาดาวออกมาก่อน หลังจากนั้นเราค่อยแปลความหมายออกมาเป็นภาษาพูด ให้ทุกคนที่มารับคำพยากรณ์กับเราได้เข้าใจความหมายที่ชัดเจนขึ้น และในขณะเดียวกัน เราในฐานะผู้พยากรณ์ก็ต้องอ่านและก็ทำความเข้าใจในประโยคที่เราพยากรณ์ออกมาด้วยเช่นกัน ดังนั้น ภาษาดาวที่เราคุยกันในที่นี้ก็คือภาษาของการพยากรณ์ ในวิชาโหราศาสตร์ที่เราอ่านความหมายดาวออกมานั่นเอง ทีนี้ปกติแล้วเราเอาภาษามาจากไหน เอามาจากการพยากรณ์นั่นเอง เพราะว่าเวลาที่เราเรียนโหราศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์แขนงใดก็ตาม โหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล นิรายนะ แล้วก็โหราศาสตร์ยูเรเนียน ล้วนแล้วมีดาวในแต่ละโหราศาสตร์ ผู้ที่เรียนเราจะต้องเข้าใจความหมายดาว ทุกๆดวงซะก่อนให้ละเอียดถ่องแท้ ถึงขั้นที่เราต้องท่องแล้วก็จดจำให้ได้เลย เพราะว่าเวลาที่เราพยากรณ์นั้น เราจะได้เข้าใจความหมาย เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เรา รวมการพยากรณ์มาได้ เราต้องเข้าใจความหมายดาวก่อน อันที่สองสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือราศี เพราะว่า อย่างที่ ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นิดนึงก็คือว่าดาวนั้นจะเป็นตัวแสดงหรือว่าเป็นนักแสดง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าดาวศุกร์ก็หมายถึงความรัก ดาวอังคารก็หมายถึงความรุนแรงหรือความก้าวร้าวอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในตำราต่างประเทศก็จะบอกว่าดาวนั้นหมายถึงนักแสดงนั่นเองสำหรับราศีก็จะบอกว่าเมื่อดาวไปสถิตอยู่ที่ราศีต่างๆนั้น นักแสดงก็จะแสดงไปตาม อิทธิพลของราศีที่ดาวนั้นไปสถิต ยกตัวอย่างจะให้เห็นทุกท่านเห็นภาพได้ชัดก็คือว่าเมื่อดาวศุกร์ไปสถิตอยู่ที่ราศีเมษ ราศีเมษนั้นหมายถึงการเริ่มต้นหรือการริเริ่ม เพราะฉะนั้น ในดวงชะตาใครก็ตามที่มีดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีเมษนั่นแปลว่ากล้าที่จะแสดงออกต่อเรื่องของความรักหรือว่ากล้าเปิดเผยเรื่องการแสดงความรักอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเกิดดาวศุกร์ไปสถิตอยู่ที่ราศีมีนราศีมีนเป็นราศีที่มีความสันโดษมีความ เงียบมีความโลกส่วนตัวของตัวเองสูงเพราะฉะนั้นคนที่มีดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีมีนก็อาจจะไม่ค่อยแสดงความรักออกมาอย่างเปิดเผยนั่นเองเพราะฉะนั้นพื้นที่ของราศีที่ดาวไปสถิตก็จะส่งอิทธิพลต่อการแสดงของดาวนั่นเอง เราก็จะได้ความหมายของ ดาวมาบวกราศีทีนี้เวลาที่ เราอยากรู้เรื่องราวต่างๆในชีวิตของคนก็จะพิจารณาพยากรณ์อยู่ที่ภพหรือว่าเรือนชะตาซึ่งเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับภพหรือว่าเรือนชะตานั้นพยากรณ์อะไรได้บ้างไว้ใน EasyAstro แล้วท่านสามารถกลับเข้าไปดูเดี๋ยวทีมงานก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ท่านเพื่อจะดูประกอบกันแล้วจะได้เสริมความรู้เวลาที่ดูคลิปต่างๆนะคะ ดังนั้นเรือนชะตาก็จะบอกเรื่องราวบอกอะไรได้บ้างเรือนชะตาในเรือนที่2ก็อาจจะบอกเรื่องของการเงินที่มาของรายได้อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเรือนที่8เป็นเรื่องมรดกเรื่องของความตายเรื่องของภาระหน้าที่อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเรื่องของเรือนชะตาก็จะบอกเรื่องราวต่างๆในชีวิตของมนุษย์นั่นเองเอาไว้ทำนายเป็นเรื่องต่างๆที่เวลาลูกค้าหรือคนที่ต้องการรับคำพยากรณ์มาหาเราก็สามารถ เอาคำถามนั้นมาเจาะหาข้อมูลพยากรณ์เป็นเรื่องๆได้เลย นอกจากนี้เราก็ยัง ได้ พื้นความรู้อีกส่วนหนึ่งที่เราจะเอามารวมเป็นความหมายของภาษาดาวที่เป็นจะมีการพยากรณ์ออกมาก็คือมุมดังนั้นมุมจะมีความสัมพันธ์ต่อกันก็คือมุมที่ใช้ในทางโหราศาสตร์เท่านั้นนะคะทีนี้เรื่องของมุมนี่แหละจะบอกถึงลีลาและก็อาการที่ดาวแสดงออกมายกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเป็นมุม120หรือมุมที่เรียกว่ามุมตรีโกณทุกอย่างก็จะได้มาแบบง่ายๆสบายๆอย่างนี้เป็นต้นถ้ามุมที่เป็นมุมฉากก็จะได้อะไรมาด้วยความยากและอุปสรรคนั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จะทำให้ท่านมองเห็นภาพแล้วว่า กว่าที่จะได้ภาษาดาวออกมาเป็นคำพยากรณ์นั้นจะต้องประกอบไปด้วย1ดาว2ราศี3เรื่องของภพหรือว่าเรือนชะตา4เรื่องของมุมอันนี้แค่เป็นพื้นฐานนะคะยังมีองค์ประกอบอีกมากมายที่จะทำให้ ออกคำพยากรณ์ออกมาเป็นภาษาดาวแต่ว่าประเด็นที่เราจะคุยกันใน EasyAstro ก็คือว่า ทำยังไงก็ตามให้ผู้ที่เรียนโหราศาสตร์นั้นสามารถเข้าใจภาษาดาวที่พยากรณ์ออกมาได้และพูดออกมาเป็นภาษาคนให้ ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆคือไม่ต้องใช้ภาษาโหรหรือโหราศาสตร์เพราะว่าคนฟังอาจจะแบบฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะ ทีนี้เวลาที่ เราจะ พูดถึงเรื่องราวของการพยากรณ์อย่างเช่น อันนี้เป็นขอยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดท่านที่ เรียนโหราศาสตร์แล้วก็ในตำราบอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเสียอย่างนี้เป็นต้น คือเวลาตำราเนี่ยพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือหรือว่าครูบาอาจารย์โหรรุ่นเก่าๆท่านก็จะใช้คำที่ ฟังแล้วเข้าใจไปเลยในแง่ของการเรียนการสอนอย่างประโยคนี้บอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเสียก็หมายถึงดาวที่เป็นดาวเกษตรหรือว่าดาวเจ้าเรือนที่อยู่ในเรือนกระดุมพระหรือเรือนที่สองเสียก็คือเสียหายอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคำพูดแบบนี้ก็จะทำให้ เราเรียนโหราศาสตร์เราต้องตีความก่อนว่าประโยคนี้หมายถึงอะไรนะคะถ้าเกิดท่านมีครูที่สอนท่านอาจจะเข้าใจเนื้อหาความรู้ได้ง่ายแต่ถ้าเกิดท่านอ่านแล้วก็ศึกษาตำราโหราศาสตร์ด้วยตนเองก็อาจจะยากในการทำความเข้าใจแต่ว่าคลิป EasyAstro นี้กำลังแจงให้ท่านเห็นภาพว่า เวลาที่เราอ่านหนังสือตำราโหราศาสตร์เราต้องแจงออกมาเป็นเรื่องๆยิ่งถ้าเราไม่เข้าใจก็คือจดออกมาเลยนะคะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งก่อนที่เราบอกว่า ดาวเจ้าเรือนการเงินเสียก็หมายถึงดาวที่เป็นเกษตรประจำเรือนการเงินนั้นเสียหายหรือว่าไม่ดีนั่นเองแต่คำพูดแค่นี้มันอาจจะฟังดูแบบ เป็นคำที่ง่ายแต่การตีความไม่ใช่ง่ายเลยนะคะการที่เราจะได้ เรือนการเงินน่ะแปลว่าเราจะต้องผูกดวงแบบมีลัคนาเห็นไหมคะคำสั้นๆแต่มีความหมายมากทำให้เราพยากรณ์ได้ถูกต้องต่อไปในตำราก็ยังบอกว่าเมื่อดาวดวงนั้นที่เป็นเจ้าเรือนเห็นไหมคะจรไปอยู่เรือนสหัชชะเห็นไหมคะนี่มัน step 2แล้วหมายความว่า ดาวเจ้าเรือนภพการเงินอาจารย์ยกตัวอย่างนะคะว่าเอาดาวการเรือนการเงินคือเรือนที่2ของดวงชะตาที่มีการผูกดวงชะตาด้วยลัคนาแล้ว หลังจากนั้นดาวเจ้าเรือนตัวนี้หรือว่าดาวเกษตรประจำเรือนนี้ยกตัวอย่างเช่นดาวศุกร์อย่างนี้เป็นต้นนี้เป็นแค่ข้อยกตัวอย่างนะคะ ดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินจรไปอยู่เรือนสหัชชะเรือนสหัชชะหมายถึงเรือนที่3ที่แปลว่าเกี่ยวกับพี่น้องเห็นไหมคะ ขั้นของการพยากรณ์เนี่ยไม่ใช่ได้มาง่ายๆมันต้องเกิดจากการเข้าใจความรู้ที่เป็นส่วนๆแล้วเราก็เอาส่วนๆนั่นแหละมาต่อความที่เป็นการแปลความหมายของคำพยากรณ์ออกมานะคะทีนี้ ในคำแปลของตามตำราก็จะบอกว่าอาจารย์อ่านรวมให้ใหม่นะคะดาวเจ้าเรือนการเงินเสียเมื่อดาวดวงนั้นที่เป็นดาวเจ้าเรือนจรไปอยู่เรือนสหัชชะจะทำให้เสียเงินจากการเดินทางเห็นไหมคะก็เพราะว่าเรือนสหัชชะนั้นเป็นเรือนที่3หมายถึงการเดินทางระยะใกล้ๆนั่นเอง หรือเพื่อนฝูง พี่น้องญาติ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นความหมายของเรือนสหัชชะนั่นเองหรือว่าเรือนที่3ยืมเงินไปแล้วจะไม่ได้คืนก็เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเสียเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแปลความหมายอธิบายให้ลูกค้าฟังเราจะต้องแจงความหมายให้กระชับแล้วก็ให้ คำพยากรณ์นั้นออกมาได้ชัดเจน ทีนี้ ข้อสังเกตเวลาที่เราอ่านตำราโหราศาสตร์ข้อสังเกตก็คือว่าดาวเสียในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเรือนนั้นๆไม่จำเป็นต้องเสียทั้งหมดเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพยากรณ์ดวงชะตาจำไว้ว่า มีการผสมผสานไม่มีการหักล้างเพราะฉะนั้นเสียเรื่องไหนก็ทายเรื่องนั้นไปดีเรื่องไหนก็ทายดีเรื่องนั้นไปอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่ามีลูกค้าดูดวงท่านหนึ่งนะคะปลายปีได้รับเงินโบนัส แล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะถือว่าปีนั้น ท่านโชคดี แต่ว่าพอไปได้เงินโบนัสไปซื้อรถยนต์ เดือนมกราประสบอุบัติเหตุ แต่ว่าโชคดีที่ตัวเองไม่เป็นไรแต่รถยนต์เสียหายเห็นหรือยังคะว่าเวลาทายน่ะเราต้องแยกส่วนกันไม่ใช่ว่าเอาสองเรื่องมาปนกันเพราะปนกันไม่ได้หมายความว่าอะไรการทายดีหรือร้ายเราจะว่าไปตามพื้นฐานหลักวิชาที่เกิดจากการผสมความหมายระหว่างดาวราศีเรือนแล้วก็มุม ทีนี้ ประเด็นต่อมา ดาวกำเนิดเสียเมื่อจรไปอยู่ที่ไหนก็เสียที่นั่นหากดาวดีในเดือนเรือนกำเนิดไหนดีที่ไหนก็ถือว่าจรไปไหนก็ดีที่นั่นอันนี้เป็นคำที่อาจารย์คัดมาจากตำรา อย่างนี้ ถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่ทุกคนจะต้องเข้าใจว่า เมื่อในดวงกำเนิดนั้นมีดาวดีอะไรเพราะฉะนั้นในดวงกำเนิดนั้นก็ถือว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ดีพอดาวดีไปอยู่ที่ไหน หากไม่โดนอะไรก็ถือว่าสิ่งนั้นดีทีนี้อย่าลืมนะคะว่าเวลาที่ตำราโหราศาสตร์นั้นน่ะมีต้องบอกว่าเวลาที่ ครูโหรเขียนตำราท่านจะเขียนเนื้อหาแล้วก็ทฤษฎีไว้ในแต่ละเรื่อง แต่ว่าพอเวลาเราใช้จริงในภาษาพยากรณ์เราจะต้องรู้กฎเกณฑ์มากมายนะคะที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ว่า ดีก็คือดีเสียก็คือเสียอันนี้เป็นข้อความที่ถูกต้องแต่ยังมีข้อมูลปลีกย่อยอีกว่าพอเสียไปเจอดีพอดีไปเจอเสียแล้วเราจะทายยังไงนะคะทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ก็จะพยายามรวบรวม เนื้อหาความรู้แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาเล่าให้ฟังใน EasyAstro แบบไม่ลงละเอียดลึกในเรื่องของทฤษฎีเพราะว่าหากท่านสนใจเป็นเรื่องหลักหรือทฤษฎีนั้นเราก็บรรจุไว้ในซีรีส์โหราศาสตร์3ระบบ plus นั่นเองเพียงแต่ว่าเรามาคุยกันที่ EasyAstro จะทำให้ท่านมองเห็นภาพว่า ภาพกว้างๆของการเรียนโหราศาสตร์อย่างง่ายๆสำหรับผู้ที่สนใจโหราศาสตร์หรือแม้แต่ผู้ที่ สนใจโหราศาสตร์แต่ไม่สนใจที่จะศึกษาหรือว่าเล่าเรียนโหราศาสตร์อาจจะเข้ามาฟัง EasyAstro เพื่อให้ท่านได้มีมุมมองเกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆแล้ว ที่เราจะออกคำหรือว่าภาษาดาวออกมาเป็นภาษาพยากรณ์นั้นผู้พยากรณ์จะต้องมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ซะก่อนในการอ่านดวงออกมา ถ้าอ่านแล้วไม่สามารถรวมความได้ก็ต้องจดออกมาเพราะมือใหม่ทุกคนควรจะจดแล้วก็แปลความหมายออกมาเป็นข้อความเขียนก่อนพอเขียนเสร็จอ่านแล้วเข้าใจก็ลองอ่านให้ตัวเองฟังแล้วก็คิดซะว่าถ้าตัวเองเป็นคนมาฟังคำพยากรณ์จะเข้าใจไหมนะคะเพราะที่สำคัญที่สุดแล้วเสน่ห์ของการพยากรณ์นั้นก็คือการแปลภาษาดาวให้เป็นภาษาคนเพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะคะและยิ่งเรา พยากรณ์ได้เป็นที่ถูกต้องแม่นยำแล้วก็ใช้ภาษาง่ายให้ผู้ที่มารับคำพยากรณ์ได้จดจำก็จะทำให้ทุกท่านนะคะ ได้ประโยชน์จากการฝึกพยากรณ์ค่ะก็หวังว่าคลิป EasyAstro นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านในเรื่องของการออกคำพยากรณ์จากภาษาดาวให้เป็นภาษาที่ฟังง่ายๆนะคะสำหรับทุกท่านที่ต้องการจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดแล้วก็อย่าลืมเลือกเมนูกระดิ่ง all ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะโพสต์ขึ้นไปในแต่ละคอนเทนต์นะคะสวัสดีค่ะ